สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีคืนวันเสาร์ครับ ตอนนี้ประมาณสามทุ่มครึ่งวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทบทวนตลาดกันนะครับ เพื่อ วางแผนรับมือกับตลาดในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก สัปดาห์หน้านะครับ ก่อนอื่นเรามาดู ดูตัว บทวิเคราะห์กับข่าวนิดนึงก่อนนะ ก็นั่งอ่านแล้วไม่ได้มีอะไรครับ ก็สรุปว่ามันก็แค่เล่าตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็สัปดาห์หน้าตัวเลขที่นักลงทุนให้ความสำคัญที่จะต้องดูก็คือตัวเลข พี ซี อี กับตัวเลข จี ดี พี ของฝั่งอเมริกานะครับ แล้วก็ มองว่า ทองคำในระยะสั้นของสัปดาห์หน้าเนี่ยอยู่ในช่วงขาลง จริงๆมันขาลงตั้งแต่โดน ทุบตอนทำ all time high ใหม่แล้วแหละ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคกันดูนะครับว่าแนวโน้ม จะไปยังไงต่อแล้วก็ทำไมมันถึงโดนทุบได้หนักขนาดนี้นะครับ อันนี้คือในเชิงเทคนิคนะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะโดนทุบ นะ แต่ว่าทุบหนักทุบเบาเดี๋ยวเราไปดูว่าเราดูยังไงนะครับ ข่าวสัปดาห์หน้ามีอะไร สัปดาห์หน้าก็เหมือนกับที่อธิบายเมื่อกี้คือตัวเลข จี ดี พี กับ พี ซี อี ในช่วงวันวันนี้นะ วัน พฤหัสกับวันศุกร์ อันนี้คือฝั่งดอลลาร์นะครับ ตัวเลขที่เหลือก็จะเป็นตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะ ทั้งยูโรโซนแล้วก็ดอลลาร์ด้วยนะครับ ก็เทรดเทรดแล้วก็อย่าลืมดู ข่าวที่สำคัญด้วยก็แล้วกันนะ แล้วก็ติดตามอารมณ์ตลาด ส่วนเรื่องของ อัตราดอกเบี้ย ก็มองว่าในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ในช่วงต้นสัปดาห์ ไม่ใช่สัปดาห์หน้านะ สัปดาห์ถัดไปนะครับ ก็มองว่ามันจะคงที่อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเฉลี่ย ส่วน ของรอบเดือนกันยายนเนี่ยก็มองว่าจะ ลดลง ศูนย์จุดสองห้า ประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขมันสูงขึ้นนะครับ ตัวเลขสูงขึ้นนะ จากสัปดาห์ก่อน เก้าสิบ เป็น เก้าสิบสี่ นะครับ ก็ตัวนี้เป็นอารมณ์ของตลาดที่ทำให้ทองคำมันดีดได้ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่าน ปลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้ รวมถึงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ โอเค ไปดูบทวิเคราะห์ทางเทคนิคเลยนะ สั้นๆนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเรามองรูปแบบของทองคำไว้สามแบบนะ ก็ถ้าจะไม่ได้ก็เพื่อนๆก็ลองกลับ ย้อนทบทวนกลับไปดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่ารูปแบบที่มันเป็นไปก็คือเขาทำ new all time high ใหม่ แล้วก็เราคุยกันว่าแนวต้าน อยู่ตรงไหนก็เลยแนะนำให้ใช้จริงๆผมแนะนำสองไอเดียนะครับ ก็คือ ไอเดียที่หนึ่งเราใช้ trend line เส้นนี้แหละ ก่อนหน้านี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ ให้ดูตามแนวเส้น trend line ก็คือสุดท้ายเขาก็คือโดน break break ตรงเส้น trend line นี่แหละนะ แล้วก็โดนทุบลงมาสามวันติดๆในสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็เดี๋ยวจะมาดูแต่ว่ามันจะลงไปได้ถึงไหนนะ คราวนี้เราดูก่อนที่จะผมจะไปแนวรับแนวต้านผมให้ดูตรงนี้ก่อนจะได้จบรวดเดียวนะ อรอบที่แล้วเราคุยกันว่าตรงนี้เป็น Classic Divergence Day วัน รอบที่หนึ่งนะ แล้วก็คาดการณ์ว่าการ break out ของเขารอบถัดไปก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันจะทิ้ง Divergence ที่ สอง เอาไว้นะดังนั้นดังนั้น พอเราเห็น Divergence สอง รอบแบบนี้มันก็เลยทำให้ทองคำมันจะโดนทุบหนัก อันนี้คือมุมมอง ความน่าจะเป็นในทางด้านเทคนิคนะครับ โอเคนะคราวนี้มาดูว่า แนวโน้มน่าจะไปได้ถึงไหนนะ อัปเดตแนวรับก่อนนะครับ แนวรับ สัปดาห์หน้านะ เอาไว้ที่ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ แนวแรกเลยนะครับ ประมาณ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ยังไม่ถึงนะ ในวันศุกร์เขาโดนเบรกแถวๆ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่โซนนี้แหละแนวรับแรกนะครับ ส่วนแนวรับถัดลงมาก็จะเป็น สองพันสามร้อยหกสิบสอง สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า หรือ สองพันสามร้อยสามสิบ ก็ได้นะ แล้วก็ สองพันสามร้อยเก้า ก่อนที่จะถึงโซน low เดิมตรงนี้นะครับ ก็ประมาณต่ำกว่า สองพันสามร้อย นะ ถ้าแนวรับที่อยู่ต่ำกว่าประมาณ สองพันสามร้อย เนี่ย เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์อีกที ตอนที่เขา วิ่งใกล้จะถึงโซนนี้นะ เดี๋ยวมาดูให้อีกทีนึงนะครับ คราวนี้มาดูแนวต้าน แนวต้านมันจะน่าสนใจแล้วเพราะว่า ขาลงที่เขาลงล่าสุดใน สาม วันก่อนหน้านี้ตรงนี้นะครับ มันไม่มีการพักตัวเลยนะ ดังนั้นการการหาแนวต้านในสวิงอย่าง time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันก็เลยไม่เห็นนะ ดังนั้นเพื่อนๆ ต้องลงไปดูที่ time frame ที่เล็กลงนะ หนึ่งชั่วโมงเราก็ยังไม่เห็นใช่ไหมครับ สามสิบ นาทีก็พอเห็นนะ งั้นก็ดูที่แนวต้านในใน time frame สามสิบ นาที ก็กาง Fibo ตรงนี้ได้เลยนะครับ แนวต้านมันจะเป็นแนวต้านขนาดเล็กนะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆที่ดูการปรับฐาน แนวต้านในสัปดาห์หน้าที่ผมให้ไว้ตรงนี้ให้ดูใน time frame สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงก็พอนะ เพราะว่า มองว่าตอนนี้เขากำลังถึงโซนที่ใกล้จะพักฐานแล้วนะครับ โอเค งั้นแนวต้านแรกก็จะเป็น สองพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับ แถวนี้นะ แล้วก็แนวแนวต้านที่ผมขีดเส้นเหลืองไว้คือแนวต้านที่อยากให้ใช้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด นะ Fibo สามสิบแปดจุดสอง นะครับ โซน ห้าสิบ เนี่ยเป็นแนวต้านเล็กๆนะ จริงๆไม่ค่อยแนะนำให้ใช้อยากให้มาใช้ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ข้ามมาที่ แปดสิบแปดจุดหก เลยนะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ก่อนที่จะถึงโซน high เดิมก็จะประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ก็ แนวต้านเอาไว้ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดู indicator ก่อน เพราะว่า มันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่สำหรับเพื่อนๆที่ ตบ sell ไปแล้วตามแนวต้านที่เราคุยกันไว้ตรงเส้น trend line นะครับ ก็แบ่งเก็บกำไรด้วยนะ เพราะว่ามองว่าตอนนี้เขาจะถึงโซนใกล้จะพักฐานขึ้นเล็กน้อยแล้วนะครับ โอเค คราวนี้มาดู indicator ก่อน ดู Day one ก่อนนะ Day one หลังจากที่โดนทุบก็ Stochastic กำลังอยู่ในโซนของขาลง ก็มองว่าในระยะสั้นเนี่ยทองคำก็จะลงต่อได้ ลงต่อได้อีกนะ โอเค คราวนี้ไปดู สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงเราจะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้อยู่ต่ำกว่าเส้น ศูนย์ศูนย์ แล้ว แปลว่าโมเมนตัมขาลงเนี่ยยังจะลงต่อได้อีกนะครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมง แต่ให้ดูตรงนี้ก่อน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยมัน oversold แล้ว แปลว่า ถ้า time frame สี่ ชั่วโมงมัน oversold มันจะถึงโซนที่เขาจะต้อง พักฐานย้อนกลับขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็จะลงมาใหม่นะ ดังนั้นเพื่อนๆที่ติดออเดอร์ที่ถือออเดอร์ขา sell อยู่ก็ Detailing stop loss กันกำไรนะครับ เพราะมองว่าในช่วงต้นสัปดาห์มันก็คงจะถึงโซนที่จะต้องพักฐานขึ้น ก่อนที่จะลงมาใหม่นะ ด้วยเหตุผลก็คือ time frame สี่ ชั่วโมงมัน oversold มันก็จะต้องพักฐานเป็นเรื่องธรรมดานะครับ คราวนี้ถือถือขา sell ต่อได้ไหมนะ เราไปดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงก่อน ให้เห็นทิศทางตลาดก่อน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเราจะเห็นว่าตลาดเนี่ยมันยังไม่ไม่เกิดการพักตัวแล้วก็ oversold ด้วย divergence เอช วัน ก็ยังไม่เห็น ดังนั้น ถ้าอ่านตามเทคนิคแบบนี้ก็คือ ถ้าเขาขึ้นไป สิบห้า แล้วก็ลงมาใหม่ แล้วก็ปรับฐานย้อนขึ้นไปอย่างเงี้ยเขาจะลงมาได้อีกนะครับ ขาลงตรงเนี้ยจะเริ่มอ่อนแรงก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเริ่มเห็น Classic Divergence เอช วัน ก่อนนะ เอช วัน ก่อนนะครับ แต่ว่า เอช โฟร์ เนี่ยมันจะยังไม่มาหรอก ต้องเริ่มเห็น เอช วัน ก่อน ถึงจะเห็นสัญญาณการชะลอกำลัง คราวนี้ เราจะเข้าซื้อตรงไหน ถ้าเข้าซื้อแค่พักฐานก็โซน Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ตรงนี้น่าน่าสนใจนะครับ ประมาณ สองพันสามร้อย แปดสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบ โซนนี้แหละพอได้นะ แต่ถ้าเขาเบรกต่ำกว่า สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ต้อง cut นะครับ ถ้าจะเข้าซื้อตรงนี้นะ แล้วถ้าเราจะเข้าซื้อโดยคาดหวังว่ามันจะ เริ่มมีทิศทางเป็นขาขึ้นเนี่ย เราจะต้องดูอะไรนะครับ เมื่อกี้ทิ้งเอาไว้ ดูตัวนี้ก่อน เอช โฟร์ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี มันดูต่ำกว่า ศูนย์ศูนย์ แล้วก็โมเมนตัมขาลงมันค่อนข้างจะแรง ดังนั้น โซนพักฐานครั้งแรกเนี่ยมันจะยังไปได้ไม่ไกลครับ มันจะโดนโดนทุบลงมาใหม่ ตามแนวต้านไม่ว่าจะแนวใดแนวหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ย พอ Stochastic เอช โฟร์ หรือ เอช วัน มันขึ้นไป overbought เนี่ยมันจะโดนทุบลงมาใหม่ครับ แล้ว พอเราเริ่มเห็น Classic Divergence อย่างน้อย เอช วัน เนี่ยที่อธิบายเมื่อกี้ หรือไม่ก็เห็น เอช โฟร์ เป็น Classic Divergence เนี่ยเราถึงจะเริ่มมาโฟกัสกันที่ขา buy นะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งเข้าซื้อสวนนะ ถ้าซื้อสวนตามแนวรับข้างล่างเนี่ยก็เก็บกำไรสั้นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าโอกาสที่เขาจะทะลุทะลวงมาก็มีโอกาสค่อนข้างจะสูง ดังนั้นถ้าจะเข้าซื้ออีกทีให้เขาชะลอกำลังก่อน ชะลอกำลังคืออะไร ปรับฐานขึ้นลงมาใหม่ ได้ Classic Divergence ก่อน นะ แล้วถึงจะเริ่มโฟกัสที่ขา buy ดังนั้นตามแนวรับที่ให้ไว้ตรงนี้เนี่ย เป็นแนวรับที่เราจะ เขาเรียกว่าจับตาดูว่ามันจะเริ่มเห็น Divergence ใน Time Frame เอช วัน หรือ เอช โฟร์ โผล่มาหรือยัง แล้วค่อยมาโฟกัสกันที่ขา buy นั้นทองคำสัปดาห์หน้าต้นสัปดาห์ก็ยังเป็นขา sell อยู่นะครับ ขา sell ยังมีโมเมนตัมอยู่นะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี สัปดาห์ที่แล้วเราจะโฟกัสกันที่ขา buy นะ จากการที่เขาเบรกเอาแล้วก็ทำลายโครงสร้างสามเหลี่ยมปลายปิด แต่ว่า ให้เขาพักฐานลงให้จบก่อนแล้วค่อยเข้าซื้อ อย่าอย่ามาซื้อตรงปลายยอดนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าพักฐานจบนี้น่าจะประมาณไหนนะครับ ที่ผมให้ดู Day วันตรงนี้ก่อนก็คือ จะ เขาเรียกว่าจะประมาณการจุดเข้าซื้อเอาจุดเข้าจุดเข้า sell นะ จุดเข้า sell ตอนนี้ถ้ามัน ถ้าเพื่อนๆ sell ไปแล้วก็มีกำไรก็แบ่งเก็บไปด้วยนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมผมจะรอตรงนี้ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ขีดเส้นตรงเอาเส้นประมาณนี้พอนะ ปึ๊บตรงนี้นะครับ ผมให้ผมคาดการณ์ตัวนี้เป็น Harmonic Pattern ที่เป็น รูปแบบ Simple Simple เนี่ย เอ บี เท่ากับ ซี ดี นะครับ เอ บี เท่ากับ ซี ดี นะ แล้วก็จุดที่ผมมองว่าผมจะโฟกัสที่ขา sell จะอยู่ตรงไหน ถ้าเราดู เอ บี ตรงนี้มันจะประมาณประมาณ สามพันหนึ่งร้อย จุด นะครับ แล้วก็ลองลากจาก C ไปถึง D ถ้ามันตกที่ประมาณสอง อ่า สามพันหนึ่ง สามพันสองร้อย เนี่ย มันก็จะอยู่แนวต้านที่กำลังจะพูดถึงนะ ก็คือแนวต้านที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เก้าแปด หรือ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ดังนั้นจุดที่ผมจะมองว่าผมจะเริ่ม โฟกัสขา sell ก็จะอยู่โซนประมาณนี้นะครับ โอเค คราวนี้มาดู indicator ว่ามันจะ พอให้เราโฟกัสกันที่ขา sell ได้เมื่อไหร่นะ เดี๋ยวเราดูแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ ผมอัปเดตแนวต้านให้นะ แนวต้านถัดไปก็คือ หนึ่งจุดศูนย์เก้าแปด ตรงนี้พูดถึงแล้วนะครับ แล้วก็สูงขึ้นไปนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สอง นะ ให้แนวต้านไว้สองแนวพอนะครับ ส่วนแนวรับ ไปดูที่ เอช โฟร์ นะครับ แนวรับที่เขากำลัง test อยู่ตอนนี้คือ Fibo ยี่สิบสามจุดหก ยังไม่ผ่าน แล้วก็มีเส้น trend line ที่ขีดเอาไว้ให้สัปดาห์ที่แล้วด้วย ส่วนนี้จะเป็นแนวเข้าซื้อถ้า ถ้าเขาจะสามารถไปต่อได้จริงๆเนี่ยเขาไม่ควรที่จะเบรก ยี่สิบสามจุดหก ลงมาได้นะ ถ้าเขาเบรก ยี่สิบสามจุดหก ลงมาได้ เพื่อนๆต้องไปดูการพักฐานที่ time frame ที่ใหญ่ขึ้นถึงจะเข้าซื้อและปลอดภัยนะ แต่ตอนนี้เนี่ย ก็แนวที่เขา test แนวรับแรกก็คือ หนึ่งจุดศูนย์แปดแปด นะ เป็น ยี่สิบสามจุดหก แนวรับถัดลงมาจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์แปดสี่ นะครับ Fibo สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์แปดหนึ่ง Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็โซนที่หนาแน่น มากๆเนี่ยจะเป็น เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสาม แล้วก็ แปดสิบแปดจุดหก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดศูนย์ แนวรับก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็น minor swing ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะ ก็จะได้แนวรับประมาณนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู indicator indicator เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะ นอกจากรูปแบบของ pattern A B C D แล้วเนี่ย มันมีโอกาสเป็นอะไรแบะได้อีกนะครับ เดี๋ยวเราวิเคราะห์ indicator แบบนี้ก่อนนะ Day วันเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ในโซน overbought อยู่ แล้วก็กำลัง หัวทิ่มลงนะ Stochastic กำลังจะอยู่ในโซนปรับฐานเป็นขาลง ส่วน เอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี ของ Day วันตัวนี้มันเป็น มันมันเป็น convergence แต่ว่ามันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู สี่ ชั่วโมงเพิ่มเติมดูซิว่ามันขัดแย้งกันไหมนะ ใน time frame สี่ ชั่วโมงเพื่อนๆจะเห็นว่ามันขัดแย้งกับ Day วันนะครับ Day วันเป็น convergence แต่ว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันเป็น divergence สองรอบ สองรอบประมาณนี้ ดังนั้นโดยทั่วไป ถ้า divergence เอช โฟร์ มา สอง รอบเนี่ยมันจะพักฐานลงไปได้ค่อนข้างจะลึกนะ ผมคาดการเอาไว้ที่ อย่างน้อยนะครับ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ เนี่ยอาจจะถึง หรือไม่ก็ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยการพักฐานก่อนที่จะไปต่อเนี่ยน่าจะลงได้ถึงเช่น สามสิบแปดจุดสอง ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปดสี่ นะครับ แล้วก็ ห้าสิบจุดศูนย์ เนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปด เดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์หน้ากันว่า มันจะพักฐานลงไปได้ลึกกว่านี้ไหม แล้วก็ดูโมเมนตัมตรงนี้ก่อนนะครับ โมเมนตัมของขาลงใน time frame สี่ชั่วโมงมันค่อนข้างจะแรงอยู่ ดังนั้น ในสัปดาห์หน้าเราดูการพักฐานก่อน ถ้าเขาพักฐาน sideway ออกด้านข้างแปลว่าเขาจะลงต่อนะครับ แต่ถ้าเขาพักฐานขึ้นแบบชันๆแปลว่า แนวรับ ยี่สิบสามจุดหก เนี่ยกับ trend line สีชมพูเนี่ยเป็นแนวรับที่แข็งแรง แล้วก็ ไม่สามารถที่จะทะลุผ่านได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เข้าซื้อโซนนี้นะครับ ถ้าเข้าเบรกเอา ยี่สิบสามจุดหก ต้อง cut นะครับ อย่าให้ลากลงมานะ แล้วก็ มาอ่านอินดิมาอ่านตลาดเพิ่มเติมนะครับทำไมถึงต้องดูแบบนั้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เอช โฟร์ มัน oversold อยู่ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี มันอยู่ในโซน ศูนย์ศูนย์แปลว่า มันมีโอกาสที่จะพักฐานขึ้นแล้วก็ breakout ลงมาก็ได้นะครับ คราวนี้ breakout ลงมาก็ได้เนี่ย ไปดู time frame ไหนต่อเพื่อความมั่นใจ เวลาที่เราเทรดนะครับ เราดู day วัน เอช โฟร์ เสร็จแล้วเราอย่าลืมลงไปดู หนึ่ง ชั่วโมงด้วยนะครับ หนึ่งชั่วโมงตรงนี้เราจะเห็นว่า มันก็เป็น convergence อยู่ ตรงนี้ครับ เป็น convergence อยู่ ดังนั้นความน่าจะเป็นก็คือโซนนี้มันเป็นแค่การพักฐานเสร็จแล้วเขาก็มีโอกาสที่จะลงได้อีก เพื่อให้ได้ Classic Divergence เอช วัน ก่อน ตลาดถึงจะเริ่มชะลอกำลังแล้วก็ จะโฟกัสกันที่ขา buy ได้ณช่วงเวลานั้นเนี่ยเราอาจจะเห็น เอช โฟร์ เนี่ยมันป้วนเปี้ยนอยู่ในโซน oversold แบบสมบูรณ์นะ ตอนนี้มันแค่มาแตะ มันอาจจะป้วนเปี้ยนโซน oversold โดยสมบูรณ์แล้วมันถึงจะไปต่ออย่างนี้ได้นะครับ ดังนั้น ขา buy ถ้าเข้าไปแล้ว manage loss ให้ดีๆ ส่วนขา sell ถ้าจะ sell จริงๆเนี่ยให้เขาพักฐานขึ้นก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยกด sell นะครับ จากโมเมนตัมตัวนี้นะ คราวนี้เรามาดู ยู เจ นะครับ คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ ยู เจ ที่โฟกัสขา sell กันอยู่มา สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ย จะปิดกำไรได้หรือยัง เดี๋ยวเรามาดูในวันนี้นะ ก่อนอื่นอัปเดตแนวรับให้ก่อนนะครับ ไปดู สี่ ชั่วโมงนะ แนวรับสัปดาห์ที่แล้วที่ใช้งานไปแล้วก็คือโซนนี้นะครับ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ เมื่อกี้ผมลบเส้นสีเหลืองออกไปแล้วนะ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด เขาพักฐานขึ้นแล้วก็ breakout ลงมา แล้วก็มาชนที่แนวรับ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหนึ่ง ก็พักฐานได้นิดเดียว ส่วนแนวรับที่ โดนเบรกจริงๆจะอยู่ที่ Fibo แปดสิบแปดจุดหก ของ Minor Swing Time Frame สี่ ชั่วโมง Minor Swing นี้นะครับ แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปได้ ก็ตอนนี้แนวรับที่ใช้งานอยู่ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดสี่ นะครับ แนวรับที่อยู่ถัดลงมาก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้าห้า อันนี้เป็น low เดิมเป็นแนวรับโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็ผมทิ้งแนวรับอีกแนวหนึ่งไว้ให้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ดแปด เอาประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไม หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ดแปด นะครับ เดี๋ยวผมลบ minor swing ตัวนี้ออกก่อน ถ้าสมมุติเพื่อนๆเห็นเขาปรับฐานจบในสัปดาห์หน้าตรงนี้ ถ้าเขาเริ่มย่อนะ หมายถึงว่า เขาดีดขึ้นแล้วก็เขาเริ่มย่ออย่างนี้นะครับ แปลว่า สวิงเนี้ยเขาจบแล้วนะ swing swing minor swing ตัวนี้เขาจบแล้ว ดังนั้นก็ กาง Fibo แบบนี้ได้นะ เพื่อนๆก็จะได้แนวรับ ที่อยู่ข้างล่างมาอีก สมมุติว่าเขาเบรก หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดสี่ มาเนี่ย แนวรับแรกก็จะเป็น Fibo หนึ่งสองเจ็ด ถัดลงมาก็จะเป็น หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด แล้วก็ สองร้อย นะ แนวรับก็จะประมาณนี้ ผมจะไม่พูดตัวเลขเพราะว่า ไม่มั่นใจว่าตรงนี้มันคือการพักฐานจบหรือยัง ถ้าเขาพักฐานจบแล้วก็ใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าเขาพักฐานขึ้นยังไม่จบ แล้วก็ขึ้นต่อเพื่อนๆก็ลาก Fibo ตามนะ แนวรับพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะครับ โอเค คราวนี้มาดูแนวต้านนะ แนวต้านเราใช้ minor swing ตัวนี้พอนะครับในสัปดาห์หน้านะ ปึ๊บตรงนี้นะครับ แนวต้านที่ใช้งานอยู่ ในวันพฤหัสนะไม่ผ่านก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปด เป็นแนว สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ถัดขึ้นไปก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดห้าแปด นะครับ แล้วก็ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสามห้า Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก หนึ่งร้อยหกสิบจุดสี่ ผมให้แนวต้านไว้ประมาณนี้พอนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แนวนะครับ คราวนี้เรามาดู indicator นะ Day one Stochastic ตอนนี้ Oversold อยู่นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่มัน มันน่าจะเกิดการพักฐานกลับขึ้นไปได้นะ จากสภาวะ Oversold นะครับ ส่วน สี่ ชั่วโมง มันก็จะเสริมกันพอดีเมื่อกี้นั่งดูนะครับ สี่ ชั่วโมงมันเป็น Classic Divergence รอบแรก แต่ว่ายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าโมเมนตัมเนี่ยมันขาลงมันแรงมาก ดังนั้นการพักฐานย้อนขึ้นกลับไปตรงนี้เนี่ย มันยังมีโอกาสที่จะลงมาอีก อย่างน้อยที่สุดก็ทำ higher low ก่อนที่จะขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้ตลาดมันยังไม่ได้ชัดเจนดังนั้นเพื่อนๆดูว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงตอนนี้เนี่ย ถ้าจะขึ้นจริงเขาต้องเขาจะต้องลงมาพักฐานแล้วก็ทำ swing higher low แล้วก็ขึ้นต่อเป็น higher high อย่างนี้ก็จะชัดเจน หรือ ลงต่อแล้วก็เป็น classic divergence อีกรอบหนึ่งนะครับ อย่าลืมว่าตรงเนี้ย มันยังมีโอกาสที่จะเป็น classic divergence ได้อีกรอบหนึ่งอยู่ ก่อนที่ ขาลงเนี่ยมันจะเริ่มชะลอกำลังจริงๆนะครับ ดังนั้น โซนนี้ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเข้าซื้อหรือเข้าขายโซน Fibo สามสิบแปดจุดสอง เลยนะครับ อย่างน้อยที่สุด ในช่วงต้นสัปดาห์ให้เขาพักฐานย้อนลงก่อน เห็นเป็น higher low แล้วค่อยเข้าช้อนซื้อประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยก็คือ เป็น exaggerated divergence ตรงนี้ครับ ก็คือหรือเป็น double bottom นั่นแหละ หรือไม่ก็เป็น false break break out แล้วก็ได้ classic divergence ที่ สอง อย่างเงี้ยก็ เข้าซื้อดังนั้นแนวรับก็จะเป็น ถ้าไม่ใช่ low เดิม หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดสามเจ็ด ก็จะเป็น Fibo หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ในแนวเข้าซื้อก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าเข้าซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ด เพื่อนๆต้องเห็น Classic Divergence นะครับ ถ้าไม่เห็น Classic Divergence เนี่ย มันจะลงต่อได้อีกนะ เพราะว่ามันเป็นมันเบรกแนวรับตรงนี้ลงมาแล้วนะงั้น ดู เอ็ม เอ ซี ดี ด้วยนะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี เป็น Convergence เมื่อไหร่ อย่างเช่นเป็น Convergence แบบนี้ แปลว่าตลาดขาขึ้นเนี่ยมันยังมาไม่ถึงนะครับ ส่วนขา sell ก็เหมือนกันนะ อย่างน้อยที่สุดก็คือรอ Stochastic เอช โฟร์ เนี่ยมัน overbought ก่อน ซึ่งมันใกล้จะถึงแล้ว แล้วก็ถ้าเราดูโมเมนตัมล่าสุดที่แท่งเทียนเขียวๆ time frame สี่ชั่วโมงตัวนี้ตลาดเริ่มชะลอกำลังละ ดังนั้นแนวต้านที่น่าสนใจก็จะเป็น สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบจุดศูนย์ หรือ หกสิบจุดแปดสาม แนวประมาณนี้เป็นแนวเข้า sell เพื่อ มองว่าโมเมนตัมตรงนี้มันยังเป็นขา sell อยู่ประมาณนี้นะครับ ยู เจ ไม่ว่าจะเข้าซื้อเข้าขายอย่าลืม manage เอส แอล ด้วยนะ เพราะว่า มันมีโอกาสที่จะเข้าแทรกแซงตลาดได้ตลอดเวลา สองธนาคารกลางที่ชอบเข้าแทรกแซงตลาดในฐานะ safe haven เนี่ยก็คือ ธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์นะครับกับ บี โอ เจ นี่แหละนะที่เห็นบ่อยๆนะครับ